อันนี้บดมันเส้นนะคะ เทวัตถุดิบลงเครื่องได้เลยค่ะ มาดูชิ้นงานกันนะคะ ยังไม่ถึง หนึ่งนาที หนึ่งนาทีหนึ่งถังปูนค่ะพี่น้อง เป็นไงไอโอเคไหมคะเยี่ยมไหมคะ เยี่ยมเยี่ยมเลย <laughs> ไปบดแกลบนะคะพี่น้อง บดแกรบ ตะแกรงเบอร์ได้นี่มัง
สามมิลครับ
อันนี้ตะแกรงเบอร์สามมิลนะคะ เดี๋ยวช่างก็จะทำการเปลี่ยนตะแกรงแล้วค่ะ
ละเอียดกว่านี้นะ
เพื่อที่จะบดแกลบเป็นรำ นี่บดเมล็ดข้าวโพดนะคะ อันนี้บดมันเส้นค่ะ
นี่โอเคแล้วฮะ โอเคโอเค
ต่อไปบดแกลบค่ะพี่น้อง เปลี่ยนตะแกรงเป็นสองมิลว่าหันนี้ตะแกรงเบอร์สามมิลค่ะพี่น้อง อันนี้เบอร์สองมิลค่ะ เสร็จแล้วก็รอเดินเครื่องเลยค่ะ การเดินเครื่องพี่น้องสภาพมะมึงมีตู้ควบคุมไฟเด้ บ่ต้องเสียปลั๊กหยังยากต่อเรียบร้อย มีตู้ มาพร้อมกับชุดตู้ควบคุมไฟฟ้า อันนี้มอเตอร์ยี่สิบห้าแรงค่ะพี่น้อง ไฟสามเฟส สามร้อยแปดสิบโวลต์ เต็มกระบะแล้วค่ะพี่น้อง
เจ๊ดาว อันนี้เป็นแกบอะค่ะ
รอเดินเครื่อง
แกบแกบเนื้อคือเม็ดใหญ่เลยค่ะใหญ่ใหญ่แกบ
ไปกระบะจังสันล่ะ
แกบเนื้อมันเป็นข้าวเปียกค่ะพี่น้องเบิ่งที่ล่ะ เม็ดใหญ่ไหล นะคะ สิได้เมื่อยหรือสิได้อยู่พี่น้อง
พร้อมเดินเครื่องค่ะพี่น้อง เอาเลยค่ะ
บ
กล้าท้อถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบาก สิทุกข์สิยากกะสิบืนสิฝืนไปต่อสิสู้บ่หยุดสิสู้ให้สุดทางฝัน สวรรค์สิบ่ลุตนแน่บ่ อดทนแน่เด้อแม่พ่อ ระหว่างที่รอลูกชายคนนี้ เมื่อยอยู่ครับ ยอมรับว่ามันเมื่อยอยู่ เฮ็ดจังใดถ้าเฮาบ่สู้ แล้วไผ สิซอยปลดหนี้ ภาพทั้งบ้านผุดขึ้นมายามใด หัว